พราว Around the World ค่ะ คุณเปิ้ลยังอยู่ที่ประเทศแคนาดาค่ะ สัปดาห์นี้พิเศษยังไงคะคุณเปิ้ล
จะพาไปเที่ยวที่สถานที่ที่หนึ่งที่เป็นยอดฮิตของผู้ฮันนีมูนก็คือ
อืม
Niagara Falls อ่าเคยไปกันหรือเปล่า
ยังนุ่นยังเลยค่ะ
อ่ะ
ผมเคยไปมาครั้งนึงตอนเด็กๆเลยอะแต่ว่าจำไม่ได้แล้ว
อ่
อืมค่ะ
จำได้ว่ายิ่งใหญ่มาก
า
ต้องบอกว่าแหม Amazing อยู่แล้ว Niagara Falls นี่เขาดังอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ภูมิใจมากเพราะว่าเป็นที่ที่ไม่ได้จะเข้าไปได้ง่ายๆ
อืม
อืม
จริงเหรอ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไปชมกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ไปอยู่ที่ Niagara Falls นะคะต้องบอกว่าเกือบเที่ยงแล้วค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆเลย เป็นหนแรกของเปิ้ลด้วยนะคะที่นี่ค่ะ ที่เที่ยวที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นที่ที่นิยมมากของนักท่องเที่ยว เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเข้ามาเที่ยวก็ถึง สิบหก ล้านคนเลยทีเดียว และเขาถือว่าเป็นที่ที่โรแมนติกมากๆค่ะ จะมาเป็นครอบครัวก็ได้ แต่ส่วนมากคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะชอบมาฮันนีมูนกันนะคะ เรามาดูทางนี้กันดีกว่า เริ่มจากทางขวานะคะ ทางขวานี้เนี่ยเป็นสะพานที่ใช้ข้ามระหว่างฝั่งอเมริกาแล้วก็กับฝั่งแคนาดานะคะ เรียกว่า Rainbow Bridge นะคะ หลังจากสะพานมาเนี่ยเราก็จะเห็น fall อีกอันนึงค่ะ เรียกว่า American Fall นะคะ ซึ่ง American Fall เนี่ยเรียกว่าใหญ่แล้ว แต่สู้ฝั่งนี้ไม่ได้ค่ะ นี่เลย สวยมากๆนะคะ Horseshoe Fall ค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเข้าไปใกล้หรือไปสัมผัสกับน้ำตกให้ใกล้มากที่สุดนี้ต้องนี่เลยค่ะ Maid of the Mist Boat Trip นะคะ สามารถซื้อตั๋วได้แล้วก็ขึ้นไปบนนั้นเลย แล้วเขาก็จะพาเข้าไปใกล้กับน้ำตกให้มากที่สุด ก็แน่นอนค่ะ เปียกทุกคนแน่ๆนะคะ เขาก็เลยต้องใส่เรนโค้ทกันทุกๆคนค่ะ ข้างหลังของเปิ้ลนี่นะคะเรียกว่า Skylon ค่ะ ซึ่ง Skylon นะคะเป็นสถานที่ชมวิวของที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปข้างบนได้ แล้วก็ชมวิวรอบๆได้เลยนะคะ ตอนกลางคืน Skylon ก็เปิดนะคะ เพราะเขาจะมีสปอตไลท์นะคะส่องไปที่น้ำตกค่ะ แต่ว่าเปิ้ลเนี่ยไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าขึ้นไปแล้วไม่ proud ค่ะ เปิ้ลจะไปที่เด็ดกว่านั้น สูงกว่านั้นค่ะ ต้องตามเปิ้ลมากันค่ะ Thank you.
Enjoy your flight.
Thank you. ค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง นาที จะเดินทางทั้งหมด สามสิบ กิโลเมตรค่ะ เปิ้ลเหมาลำนะคะ Horseshoe Falls เนี่ยดูรูปร่างเลยนี่จะเหมือนเกือกม้านะคะ มันบอกคุณผู้ชมแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ย Skylon เนี่ย ไม่สูงพอค่ะ Proud around the world ต้องมา proud บนนี้ค่ะบนเฮลิคอปเตอร์นะคะ กำลังจะ land แล้วนะคะกำลังจะ สิบสอง นาทีพอดีเลยหมดเวลาแล้ว แต่เปิ้ลว่ามันคุ้มค่าแล้วก็สวยมาก และอย่างที่บอกค่ะ Proud around the world เรา proud ที่เราไปสูงกว่า Skylon ค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลของรัฐออนตาริโอ เมืองโตรอนโตซึ่งเป็นเมืองหลวงนะคะ วันนี้ค่ะ Proud Around the World พิเศษมาก ๆ เพราะว่าเปิ้ลจะได้เข้าไปอยู่ใกล้กับสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสมากนะคะกับการที่จะได้เข้าไปใกล้กับสิ่งสิ่งนี้ค่ะ จะเป็นอะไรนั้นต้องตามเปิ้ลมากันค่ะ และวันนี้นะคะเปิ้ลจะไปพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นตำรวจศาลของสภานิติบัญญัติที่นี่ค่ะ คุณเจนิสคลาร์กค่ะ สวัสดีค่ะ
Pleased to meet you.
Very pleased to meet you too. And I heard that uh, you're going to show me something very special today.
Something very special. It's the Ontario Legislative Mace.
Yes.
It's over a hundred years old. And uh, approximately two years ago, we had an opportunity to uh, put one of the, fir- the first diamond from the diamond mine in Ontario into the mace. And I'd like to show you that.
Right. วันนี้นะคะ Proud Around the World ได้สิทธิพิเศษเข้ามาที่นี่ มาดูคทาที่ต้องบอกว่าอายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ แล้วคทานี้เนี่ยทางเดเบียเนี่ยได้บริจาคเพชรที่เป็นเม็ดแรกที่มาจากวิกเตอร์ไมน์นะคะคทานี้นะคะจะถูกเก็บในตู้กระจกนี้นะคะ และคุณเดนิสจะเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จับได้ค่ะ เม็ดบนเนี่ยนะคะ จะเป็นเม็ดที่เจียแล้วนะคะ ส่วนเม็ดข้างล่างเนี่ยจะเป็นเพชรดิบนะคะ ที่เขาไม่เจียทั้งสองอันนี้เพราะว่าต้องให้เห็นความแตกต่างนะคะ ว่าระหว่างเม็ดที่ยังไม่ได้เจียแล้วก็เม็ดที่เจียแล้วนะคะ And I can't touch it.
Go ahead.
Really?
Really. I'll, I'll probably get in trouble, but go ahead.
I mean เดี๋ยวนะคะ คุณเดนิสอนุญาตให้เปิ้ลจับได้ที่จริงตามหลักเนี่ย
Just point to the diamond. Put your finger right on the diamond. Go ahead.
<laughs> Okay, I will do it.
You might get a shock. I'm kidding.
Oh.
<laughs>
ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจแล้วก็ proud นะคะ เพราะว่าเปิ้ลเป็นผู้หญิงคนไทยคนแรกที่ได้จับคทาอันนี้นะคะ ปกตินี่เขาไม่อนุญาตให้ใครจับเลยนะคะ But I can't hold it, right?
No, I'm sorry.
คทานี้นะคะจะใช้ตอนที่มีการประชุมในรัฐสภานะคะซึ่งทุกครั้งเนี่ยคุณเดนิสจะต้องเป็นคนนำคทานี้ไปตั้งไว้บนโต๊ะก่อนที่จะมีการเริ่มประชุม ถ้าเกิดไม่มีคทาอันนี้ไปตั้งไว้เนี่ยการประชุมจะไม่สามารถเริ่มขึ้นได้นะคะซึ่งคุณเดนิสเนี่ยก็จะคอยดูแลทุกครั้งเวลาที่วางคทาเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการประชุมก็จะดูเหมือนดูความเรียบร้อยนะคะเวลาเข้าประชุมกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเรากลับมาที่ตู้นี้ When you show me the uniform,
Mm-hmm.
can you bring the mace?
No, the mace will stay. Unfortunately, will stay in here.
You can't. You, you
Yeah, ac- actually, this is the first.
even even you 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 can't take it along with you.
Well, I can, um, but I'm the only one that can. But uh, because it's so special, we don't even normally take it out of here.
Right.
Well, we did it for you.
เห็นไหมคะ เป็นการ confirm ว่าปกติเนี่ยคทานี้ไม่ได้ออกจากตู้กระจกแบบอันนี้ได้ง่ายๆนะคะ แต่เพราะว่าเป็น Proud Around the World คุณเดนิสเอาออกมาให้เราชมวันนี้แบบจะๆนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตาม เดี๋ยวตอนที่เราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยคทาก็จะต้องกลับเข้าไปอยู่ในกระจกเหมือนเดิมนะคะ ประตูนี้ซึ่งเป็นประตูที่จะเปิดเข้าไปในห้องประชุมของรัฐสภานะคะ เวลาคุณเดนิสเดินเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บนะคะ คุณเดนิสก็จะเดินไปตรงมุมนั้นเลย ซึ่งจะมีเป็นคล้ายๆเป็นที่ปูเพื่อที่จะวางคทา พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณเดนิสก็จะกลับมานี่เดินมาตรงนี้เลย นี่คือโต๊ะ คุณเดนิสก็จะอยู่ตรงนี้ตลอด แล้วก็บอกว่าทุกคนต้อง behave นะคะ หมายถึงว่าต้องสำรวมนะคะ เพราะทุกคนอยู่ในที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี้ แล้วก็มีการเริ่มประชุมกัน จะประชุมเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่วันนั้นค่ะ
Okay, I'm gonna allow something that I shouldn't allow. I'm go- just, you can only take one photographer with you. I'm gonna take you up and show you the speaker's chair, and you can stand beside and get your picture taken.
โอเค
Nobody else, though.
ได้แล้ว
And I will bow to the speaker. You will bow to me. I will go back in front of the mace. The speaker will say the prayers.
Yes.
I will walk back, and then the speaker will sit down, and then Parliament's in session.
Right, but I can't, but I can't sit down, right?
Okay? Boy, you're, you're really gonna, you're pushing the envelope here. But go, go ahead and sit down. We'll take one picture.
Really? ค่ะคุณเดนิสบอกว่าคุณเดนิสจะพาประธานขึ้นมาบนนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณเดนิสจะเดินกลับ ระหว่างนั้นเนี่ยประธานก็จะพูดบทสวด ทุกคนก็จะภาวนานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย after the prayer everyone sit down
Mm-hmm.
and
Speaker sits down there.
speaker sit down ตายละเขาให้ป้านั่งด้วยนะคะ And then แล้วการประชุมก็เริ่มขึ้นค่ะหลังจากที่ประธานนั่งลงนะคะ ตายแล้วอันนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ เพราะว่าไม่มีใครเคยเข้ามาในนี้นะคะ This is very special. Very, thank you so much.
It's a very pleasure meeting you.
Thank you very much.
My pleasure.
I'm so very, you know, like very exclusive, really, very.
<laughs> Oh, that's good.
ไหนคุณเปิ้ลไหนมาให้โดนซักฟอกซะดีๆค่ะ ไปทำแบบนั้นได้ยังไง
เอาตั้งแต่เดินเข้าไปแล้วได้จับคทาก่อนเลยอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นเสน่ห์ปลายจวักของ <laughs> สาวไทยหรือเปล่า แต่ว่าต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเป็น proud around the world นะคะแล้วก็ทางคุณเดนิสเนี่ยเขาก็อยากจะให้เขาเรียกว่าให้พิเศษอะอย่างนี้ดีกว่าให้เกียรติด้วย
อืม
แล้วเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอะอย่างคาถาอย่างเงี้ยจริงๆไอ้การสัมผัสเนี่ยมันได้จับก็จับปกติแต่ด้วยใจมันตื่นเต้นไง
อ่
อืม
มันก็บอกว่าตายแล้วเป็นคนเขาบอกไม่เขาไม่เคยใครจับนอกจากเขาต้องเป็นเขานะคะ
า ค่ะ
และเขาก็บอกคุณเป็นผู้หญิงไทยคนแรกด้วยนะที่ได้จับ
อ่า
เอ
ผมว่า
อคือแบบ
ไม่เคยมีใครกล้าขอด้วยป่ะ
ประเด็นน่ะไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่ได้อยู่ที่อะไรอยู่ที่คนกล้าขอหรือเปล่าใช่ไหม
กล้าขอก็กล้าให้ไง
เออ เพื่อคุณผู้ชมดิฉันทำได้ทุกอย่าง
อันนี้ก็ว่าเด็ดแล้วนะ เข้าไปในห้อง
ที่คราวที่แล้วพี่เปิ้ลเขาบอกเอาไว้ไง
ค่ะ
ได้ไปจับสิ่งที่ไม่ควรจะจับ
ใช่
ได้ได้ไปนั่งในที่ที่ไม่ควรจะนั่ง
ที่ที่ไม่ควรจะนั่งทำนิตาคิดไปไกล
อ่
อ๋อ
สรุป
านี่คือพิเศษอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ย้อนกลับมาก่อนหน้านี้ที่เราแบบอลังการกับน้ำตก
ฮะ
อืม
คุณเอสนี่ โอ้โห
ขนาดเคยไปแล้ว
มันยิ่งใหญ่จริง
ขนาดเคยไปตอนเด็กๆแล้วไม่ใช่เหรอคุณเอส
นะ
ๆใช่แต่ว่าตอนนั้นมันนานแล้วครับแล้วนี่แบบได้ขึ้นฮออะอะไรนะ
ฮันนีมูนตอนเด็กเหรอจ๊ะเอส เอสไปไปฮันนีมูนตอนเด็กเห
จูงใครไปตอนเด็กๆอ่ะ
ไปกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
รอ
อ๋อ
ตายแล้วไปแค่ไอ้ตรงสกายไลน์เนี่ยไม่ได้ เตี้ยเกินไป
ไม่พราว
อืม
เราต้องขึ้นไปสูงกว่านั้นถึงจะเห็นชัดนะคะคือขึ้นไปแล้วแบบเป็นสิบสองนาทีที่ไม่อยากจะพลาดสัก
ค่ะ
แม้แต่วินาทีเดียวนะคะเป็นสิบสองนาทีที่คุ้มค่า
ค่ะ
เห็นมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ควรจะไป
ไปได้กี่คนนะคะต่อเที่ยว
เอ่อขึ้นไปหมดได้หกคน
อืม
นะคะก็ราคาก็อยู่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน
สิบสองนาท
สิบสองนาที
ีสองหมื่น
สิบสองหมื่นก็ต้องให้
ก็นาทีละสองพันกว่า
นี่ก็หารเป็นนาที แรงตรงเนี้ย
แหม แต่แต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ
อืม เปลี่ยนแล้วค่ะเราจะกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ให้
ให้
อืม
ให้
ให้พร้อม
ให้
เลย
กันให้
ให้นะคะแต่ว่าคราวนี้นี่ เป็นความภูมิใจสำหรับคนไทยต้องบอกเลยเพราะว่าเราจะไปกับกูรูท่านหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าเป็น กูรูในการจัดดอกไม้ ระดับโลก
เป็นคนไทยเหรอ
เพราะว่าท่านนี้เป็นคนไทยเพราะว่าท่านนี้เนี่ยได้มีโอกาสและต้องบอกว่าได้ถูกรับเชิญไปจัดดอกไม้มาแล้วเกือบทั่วโลก และการไปญี่ปุ่นครั้งนี้ ท่านคนนี้ ได้ไปสอนกับครูจัดดอกไม้คนญี่ปุ่น เก่งไหมล่ะ
ได้ไปเป็นคร
คนไทูยได้รับการยอมรับจากคนญี่ปุ่นให้ไปสอนวิธีการจัดดอกไม้กับครูที่จัดดอกไม้ที่เป็นคนญี่ปุ่น
อืม
อ่า ต้องติดตาม
พูดมาซะขนาดนี้สัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณชินกับโชว์พิเศษพร้อมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
พราว พราวทองนภา